สวัสดีค่ะ วันนี้พาทำแกงเขียวหวานไก่ ใส่ซูกินี่หรือฟักฝรั่งกับแครอท อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีพริกแกงเขียวหวานที่มีขายในห้างทั่วๆไปค่ะ แล้วก็ กะทิมะพร้าวที่มีขายในห้างสวีเดนเช่นกันนะคะ วันนี้เป็นออเดอร์จากเพื่อนฝรั่งชาวโปแลนด์ที่ชอบอาหารไทยฝีมือดิฉันมากๆเลยค่ะ ถ้วยนี้ หนึ่งร้อย โครเนอร์นะคะ ไปดูวิธีทำมากันเลยจ้า เราเริ่มจากเอาไก่ไปลวนในน้ำนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยเพื่อให้ไก่สุกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาหารหลักของฝรั่งเลยที่ให้ความสำคัญก็คืออาหารต้องสุกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เนื้อไก่เราก็เอามาผัดในน้ำเปล่าให้สุกก่อนเลยนะคะ
ลินนะ ที่ผมทำไปมันมีเหตุผลของมันนะลิน
แล้วเติมพริกแกงเขียวหวานค่ะ ช้อนเดียวพอนะคะ เดี๋ยวจะเผ็ดสำหรับฝรั่งค่ะ แล้วก็ผัดพริกแกงเขียวหวานให้หอมนะคะ เติมใบมะกรูดค่ะ เพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปนะคะ แล้วตามด้วยกะทิเลยค่ะ
ผมยอมรับว่าผมเลว ผมไม่อยากให้ใครมาตราหน้า ว่าคุณแย่งผัวคนอื่น ทั้งที่จริงแล้ว ผมคือผัวของคุณลิน สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรา เป็นของผม ผมเป็นคนเลือก ผมโดนถึงป่านนี้แล้วสายตา สายตาไปสิครับ ผมแค่อยากแล้ว เรื่องที่มันเลยเถิดมาจนถึงขนาดนี้ ผมไม่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำไปในวันนี้ ผมทำเพื่อปกป้องคุณจริงๆนะลิน ลินไม่ต้องสนใจ อย่าให้ไม่น้อยก็เป็นผมแบบนี้ ถึงลินจะเป็นเมียที่ไม่มีใครรับรู้ของผม แต่ลินก็เป็นเมียผม ผมหึง
ไก่ของเราตั้งจะสุกตั้งแต่ผัดใส่น้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ผักได้เลยค่ะ ผักที่เลือกใช้ก็จะเป็นผักที่เราหาซื้อได้ง่ายตามห้างฝรั่งเลยนะคะ ใช้ซูกินี่แทนฟักก็เป็นแกงเขียวหวานฟักค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ต้องลองดูค่ะ
ฉันไม่เคยมีอะไรกับอิน จริงด้วย ว่าแกตั้งใจจะเอาไอ้สิ่งไปอย่างเดียวเขา เขาก็เลยสวมบทอย่างนี้ ถ้าเกิดว่า
พอคิดว่าทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เราเติมเหมือนกะทิสดลอยหน้าค่ะ มันจะทำให้น้ำซุปข้น แล้วก็กะทิไม่แตกมันนะคะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยป่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
Tenga curry mat forget.
Mhm.
Monday. Can we ta det?
Mm.
ใจซะเถอะนะ
Ikke reke mye.
Ikke curry.
สิ่งที่อินทำ เขาไม่ได้รักคนเดียว เขารักแต่ตัวเขาเอง ฉันไม่ไหวแล้วแพท เกิดเรื่องขนาดนี้ อีกเรื่องที่จะไปหามันนะ เธอพร้อมพังกับอินไหมล่ะ เพราะถ้าเธอพร้อม ฉันจะพาเธอกับนักข่าวไปบุกคอนโดกับตะลิน เอาให้เห็นกันจะๆว่าทั้งมันทั้งอินกำลังเล่นละครแหกตาคนทั้งประเทศ เธอไม่กล้า เพราะจริงๆแล้วเธอกลัวว่าอินจะโกรธแล้วก็ทิ้งเธอไปหาตะลินจริงๆ เธอรู้ไหม ตอนนี้เธอมีสภาพไม่ต่างจากแม่ฉันตอนที่พ่อมีเมียน้อยเลย ร้องไห้ อ่อนแอ ไม่กล้าเล่นกับผัว น่าสมเพชที่สุด ฉันสมเพชผู้หญิงทุกคนที่อ่อนแอ ยอมให้ผู้ชายทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยอมให้เขาเอาของไปว่าสามี ถูกทิ้ง ฉันไม่เข้าใจ ทำไมอะไรอาวรณ์อะไรกันกับแค่ผู้ชายคนเดียว ฉันรักอิน รัก แล้วเขาไม่เคยรักเธอเลยเหรอ ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ทันทีที่ผู้ชายมันนอกใจ นั่นแปลว่ามันไม่รักเธอแล้ว เธอจะเก็บคนที่ไม่รักเธอเอาไว้ทำไม แต่นาทีนี้ฉันรักอิน และฉันจะไม่ยอมเสียเขาไปให้กับตะลิน ฉันไม่ต้องทำคุณเป็นสองเท่า ฉันเป็นเมียหลวง
ดูสดพร้อมกันทางทีวี เว็บไซต์ ซี เอช สาม Thailand Application ย้อนหลังที่ mello dot com และ YouTube ซี เอช สาม Thailand ไม่พลาดทุกการอัปเดตบนดิจิทัลแพลตฟอร์ม ซี เอช สาม Thailand
อิน อิน นี่กลินมาทำคุณขนาดนี้เลยเหรอ
เขาโกรธ
โกรธ แล้วมันมีสิทธิ์อะไรทำคุณแบบนี้ ฉันเป็นเมียคุณ ฉันยังไม่ทำคุณแบบนี้เลย
คุณจะทำอะไรผมก็ทำ
Nu då är det mat. Oh. Vin och? Ikke mer vin, va?
ไม่ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสไก่ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย เท่านั้นก็อร่อยแล้วนะคะสำหรับพริกแกงที่มาขายในฝรั่ง เหมือนกับว่าเขาทำรสชาติมาให้มัน เอ่อ ไม่ต้องใส่ส่วนผสมอะไรเพิ่มมากค่ะ เท่านี้ก็อร่อยแล้วจ้า